หญ้าเอ็นยืดนี่ประเทศไทยเฮาเฮาเอิ้นว่าอันผักกาดน้ำนะคะหญ้าเอ็นยืดมันสิมีสองแบบนะคะมันสิมีแบบตัวผู้กับแบบตัวเมียนะคะแบบตัวผู้มันก็สิเรียวๆแบบนี้นะแบบตัวเมียมันสิแบนๆเท่าที่ทยาศึกษามานี่สรรพคุณมันก็คือกันนะคะมันสามารถใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ใช้ได้ทั้งภายนอกนะคะอ่าถ้าใช้ภายนอกนี่มันก็สามารถสิอัน ซอยในเรื่องแบบถูกแมลงสัตว์กัดต่อยนะมันสิซอยถอนพิษพวกแมลงสัตว์กัดต่อยอิหยังต่างๆลดการระคายเคืองลดอาการคันสมมุติว่าเราถูกบักตำแยถูกอันอิหยังล่ะพืชอิหยังที่มันเฮ็ดให้เราคันๆเป็นผื่นแดงๆอิหยังแบบนี้ค่ะก็สามารถเอามาทาใส่ได้นะเพราะว่ามันเป็นพืชอ่าอันนี้มันสิมีสารชนิดหนึ่งน่ะที่ที่อยู่ในนี้ที่เฮ็ดให้แบบว่า แบบว่าอันถอนพิษพวกอาการคันอิหยังแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างอย่างแผลเป็นจั่งซี้นะแผลเป็นนี่ แผลบาดแผลต่างๆนี่มันก็สิอ่า antibacterial ก็คือว่า antibacterial ก็คือแบบมันสิอั่น ป้องกัน พวก บาดอิหยังต่างๆอะค่ะพวกเชื้อโรคที่อยู่ในมันบาดแผลต่างๆแล้วก็มันสิช่วยสมานแผลนะมันสิช่วยสมานแผลถ้าไผแบบมีแผลผุพองแผลอิหยังอิหยังต่างๆเป็นสิวก็ตามนะพี่น้องเอามาทาทาทานะคะมันก็สิบ่มีแผลเป็นนะคะแล้วก็อีกอันนึงหนึ่งที่เขานิยมกันนะเขาสิเอาไปสกัดเป็นน้ำมันหญ้าเอ็นยืดแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำมันนวด นะคะเอาไปเฮ็ดน้ำมันนวดเอาไปเฮ็ดยาหม่องจั่งซั้นนะ อันนี้นี่ที่เอิ้นว่าเอ็นยืดเอ็นยืดนี่เพราะว่ามันสิช่วยในเรื่องแบบว่าพวกเส้นพวกเอ็นสมมุติว่าเอ็นจ่องเอ็นขดเอ็นงอปวดตามอันกล้ามเนื้ออิหยังแบบเนี้ยค่ะเอามานวดเอามานวดมันก็สิเซานะคะอันนี้จากประสบการณ์ของทยาเองเลยเด้อค่ะอันคือว่า เจ้าของนี่เป็นคนที่ทำงานแล้วย่างหลายย่างหลายแรงพี่น้องย่างมื้อหนึ่งนี่อย่างต่ำสิบสองชั่วโมงแบบตื่นขึ้นพาลูกไปโรงเรียนแล้วก็แบบว่าก็ย่างตลอดอะไปไปทำงานแฮ่งแต่ย่างเลยอย่างต่ำแปดชั่วโมงเลยหม้องทำงานน่ะย่างจนแบบขามันเจ็บ ตีนมันเจ็บขอโทษนะคะแบบตีนมันเจ็บอะเจ็บจนแบบไปทำงานบ่ได้ แล้วทีนี้เจ้าของนี่ก็คือเคยเฮ็ดอัน อันน้ำมันหญ้าเอ็นยืดไว้นะเฮ็ดน้ำมันหญ้าเอ็นยืดไว้คือทยาเฮ็ดคุปีอยู่แล้วน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนะสิเฮ็ดเป็นยาหม่องหรือเฮ็ดเป็นอิหยังก็ตามมีไว้ตลอดอยู่แล้วแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าเออแบบ เจ้าของเจ็บขาแรงนะเจ็บตีนแรงก็เลย เอามานวดก่อนนะจั่งซี้ค่ะก็เลยเอามานวดนวดอยู่สองมื้อพี่น้อง เซาเลยนะคะแบบอยากยกตีนให้เบิ่ง <laughs> แต่ว่าแบบบ่อยาก บ่บ่อยากเฮ็ดแบบนั้นย้านมันบ่สุภาพเด้อค่ะก็คือแบบเอามานวดเอามานวดจับเบิ่งนี่ตอนนวดนี่รู้เลยว่าแบบ มันมีเส้นเอ็นแข็งๆยาวๆอยู่ นวดไปนวดไปมันกรึดกรึดกรึดอยู่อะพี่น้องแบบมันมีสองสามเส้นนะเจ็บเจ็บพี่น้องนวดอยู่สองมื้ออาการดีขึ้นทันทีตอนนี้คือเซาเลย แล้วก็แบบว่าไปย่างตำอีหยังดอกนะเป็นแข็งปกเลย เขียวช้ำเลย แล้วก็เอาหญ้าเอ็นยืดนี่ นี่หม้องนี้ก็ยังมีอยู่โทษเด้อค่ะมันยังมีมันช้ำอยู่นี่นะ เอาหญ้าเอ็นยืดนวดน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนวดนวดนวด มันดีแฮง อันตามจริงนี่ที่ทายาเฮ็ดอันยาน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนี่เฮ็ดเฮ็ดไปหลายเฮ็ดไว้ใช้คุปีอยู่แล้วนะคะ แบบว่า อันลูกเพิ่นถูกอิหยังกัดนี่ก็เอาทาลูกเพิ่นนั่นแล่นล้มอิหยังซี้ก็เอาทาหรือว่าเจ้าของนี่ค่ะ แบบไปเก็บเห็ดมันสิมีอั่นมีพืชที่เป็นพิษนะเขาเอิ้น poison ivy นะขึ้นเป็นผื่นเต็มเลยคันคันก็เอาใส่น้ำมันหญ้าเอ็นยืดนี่ค่ะพี่น้องลูบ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 มันก็เซาอันหญ้าเอ็นยืดมันเป็นสมุนไพรเย็น มันเป็นสมุนไพรเย็นนะคะ พวกอาการคันอิหยังพวกนี้มันสิถอนพิษออกมาพวกนั้นมันสิเป็นร้อนนะ อัน อันมันถอนพิษออกมาแมลงสัตว์กัดต่อยถอนพิษ อันนี้เว้าถึงภายนอกนะคะเว้าถึงภายนอก สมานแผลรักษาแผลเป็นอิหยังแบบนี้นะคะ ให้แผลเซาไวจั่งซี้นะ ถ้าภายในนี่ก็ ตัวนี้นี่คนอยู่ต่างประเทศเขาสิรู้ว่าเอามาเฮ็ดแทนยานางนะอยู่ต่างประเทศนี่ใบยานางมันหายากนะคะ ส่วนมากมันสิเป็นกระป๋องนะ เขาก็สิใช้หญ้าเอ็นยืดนี่แทนเฮ็ดเฮ็ดแทนน้ำใบยานาง มันเป็นสมุนไพรเย็นคือกันนะคะ มันเป็นสมุนไพรเย็น การที่มันเป็นสมุนไพรเย็นนี่ถ้าไผเป็นคนที่ความดันโลหิตต่ำห้ามกินนะคะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้การไหลเวียนของเลือดนี่ช้าลง แล้วมันสิเฮ็ดให้เจ้าแบบว่าวิงฮากนะ เพราะว่ามันเฮ็ดให้เลือดไหลช้ามันเย็น มันเฮ็ดให้เลือดมันเย็นลง มันข้นลงจั่งซี้ค่ะ พอเลือดมันข้นนี่มันก็สิเฮ็ดให้เลือดไหลเวียนไปสมองไปไสไปไสยาก มันก็เลยสิเฮ็ดให้แบบวิงเวียนฮาก แต่ว่าถ้าไผเป็นโรคความดันโลหิตสูง กินได้เลยนะคะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เลือดนั้นอันข้นแล้วก็เย็นลงนะมันก็สิจากความดันโลหิตสูงมันก็สิต่ำลงนะ มันช่วยรักษาโรคได้นะคะ สรรพคุณของมันยังมีอีกหลายแรงเด้อค่ะพี่น้องจ๋าก็ลองศึกษาเบิ่งนะคะ อันนี้ก็แค่คร่าวๆอ้อหรืออีกอันหนึ่ง เขาเอาไว้รักษาโรคนิ่วในไตนำ รักษาโรคนิ่วในไต รักษาระบบปัสสาวะอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ เกี่ยวกับระบบปัสสาวะค่ะพี่น้อง อันลองค้นเบิ่งก็ได้นะคะเขาใส่หญ้าเอ็นยืดใส่ผักกาดน้ำแบบบ่รู้ทายาบ่รู้ว่าเขากินแบบใดนะ แต่ว่าเขามันกินเข้าไปน่ะมันสิไปเฮ็ดให้นิ่วในไตหลุดออกอะค่ะ เฮ็ดให้นิ่วในไตหลุดออกแล้วก็อ่า คือทายาเฮ็ดทาง YouTube เฮ็ดทาง Facebook นะ ทาง YouTube นี่ก็มีคนถามขอซื้อคือกันว่าแบบสิเอามารักษาโรคนิ่วนะคะก็คือเอิ้นนี่บ่ได้มาขายของเด้อพี่น้องทายาก็อยู่อเมริกาค่าส่งมันแพงนะบ่ได้ขายอิหยังดอกนะ ถ้ามันอยู่ใกล้ก็สิส่งให้ใช้กันฟรีๆล่ะค่ะ ทีนี้มื้อนี้ก็สิมาเก็บหญ้าเอ็นยืดเด้อค่ะ สิเก็บแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดอัน เฮ็ดน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนะคะเฮ็ดเป็นยาหม่องเฮ็ดอิหยังก็ว่าไปนะ ช่วงนี้มันก็กำลังงามอะก่อนที่มันสิก่อนที่มันสิอันเฒ่านะคะพี่น้องช่วงนี้มันกำลังสิออก ออกหน่วย ออกดอกออกหน่วยมันออกเมล็ดมันเด้อค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องไปเก็บนำกันจ้ะ